สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่สมหวังจะพามาดู ต้นผักเสี้ยนผีนะคะ ดอกสีเหลืองๆนะคะเพื่อนๆ รักษาโรคเกาต์นะคะ บำรุงกระดูก แม่สมหวังเคยเอาไปตากแดด แล้วก็มาต้มทานนะคะ แม่สมหวังเคยปวดหัวเข่า เวลาไปนั่งยองๆแล้วจะปวดหัวเข่าเสียงดังแก๊บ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  แม่สมหวังเอาผักเสี้ยนผีตัวนี้ค่ะ ไปตากแดดให้แห้ง สักสองวันนะคะ แล้วก็แม่สมหวังก็จะเอาพริกไทยพริกไทยสิบเม็ด แล้วก็มะตูมผลมะตูมแห้งสี่ห้าแว่นนะคะ แล้วก็มีดีปลีสักหกเจ็ดดอกนะคะ ทุกอย่างต้องแห้งหมดเลยนะคะ เอาไปตากแห้ง เป็นคลิปสั้นๆนะคะ สวัสดีค่ะ